วันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายสารณคม ช่างวิทยาการ หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ พร้อมด้วยนางสาวทิพย์ปันธาคนโทฉิมพลี หัวหน้าฝ่ายประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตาม และวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีนายธเนศสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา เป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่อไป ในส่วนพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และโครงการในสังกัด ได้ติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อม เครื่องจักร เครื่องมือ สนับสนุนและช่วยเหลือหากเกิดสถานการณ์อุทกภัยตามข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมชลประทาน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา นางพัลภาปัญญาพิมุก ผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานประชุมหารือการจัดกิจกรรมสรุปบทเรียนด้านบริหาร ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และผ่านทางระบบออนไลน์ ร่วมกับหัวหน้าฝ่ายในสังกัดส่วนบริหารทั่วไป เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมดังกล่าว และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านงานบริหาร เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ในสังกัด วันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ สิบสี่ จัดกิจกรรม เค เอ็ม Buddy ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่ง โดยมีนายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม คณะทำงานจัดการความรู้ทั้งสองสำนักงานและเจ้าหน้าที่ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการจัดการความรู้ระดับสำนักกอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการส่งเสริมสนับสนุนจูงใจให้บุคลากรมีส่วนร่วมกับกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยกำหนดให้มีการจัดกิจกรรม เค เอ็ม Buddy ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ สิบสี่ อย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง เพื่อให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ร่วมกันระหว่างสำนัก สำหรับหัวข้อในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ คือการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการน้ำในระบบชลประทาน ด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที และการพัฒนาปรับปรุงกระบวนงานการสร้างสรรค์นวัตกรรมและแนวคิดคนรุ่นใหม่ โดยนายจิรวัฒน์ภูพานุธาดา หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สาม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากำแพงแสน และคณะทำงานวิจัย เป็นวิทยากรให้ความรู้ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการน้ำในระบบชลประทานด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการประเมินสาขาวิศวกรรมศาสตร์ หนึ่ง สายงานวิศวกรรมชลประทาน และสายงานวิศวกรรม ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เก้า ถึง สิบสาม จัดการประเมินผลงานเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งวิศวกรชลประทานชำนาญการพิเศษ โดยมีนายพงศธรสิริอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธา ด้านสำรวจหรือออกแบบ ประธานคณะกรรมการเป็นประธาน และมีคณะกรรมการเข้าร่วมทำการประเมินผลงาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้มีข้าราชการในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้ารับการประเมินบุคคล เพื่อเข้ารับการประเมินผลงานแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการพิเศษ ทั้งหมดจำนวน เจ็ด ราย วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการขอใช้ที่ราชพัสดุ ในความครอบครองของกรมชลประทาน เพื่อขออนุญาตก่อสร้างอาคารชลศาสตร์ และปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตามแนวคลองประปาฝั่งตะวันตกเฟสที่หนึ่ง ณ อาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานก่อสร้างถูกต้องตามระเบียบของกรมชลประทาน